สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ อ่า วันนี้นะคะ แหม่ม อ่า หลังจากปีใหม่แล้วนะ เราก็ทุกๆคนคงจะเหนื่อยไม่แพ้กันนะคะ สำหรับคนที่ทำเบเกอรี่นะคะ คนไหนที่ทำเค้ก เอ่อ ขายบ้างคะ เค้กปอนด์ เค้กปอนปอนขายดีกันไหมคะ เออ ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะว่าขายดีหรือไม่ขายดีนะ ปีนี้เป็นยังไงกันบ้างนะ อันนี้แหม่มก็เพิ่ง เอ่อ ว่างจากงานเค้กปีใหม่มานะคะ ก็เลยห่างหายกับเพื่อนๆไปสักพักหนึ่งนะ ตอนนี้นะคะ เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นเทศกาลอะไร เพื่อนๆรู้ไหมคะ อ่า ต่อไปอ่ะ ก็คือเทศกาลตรุษจีน ตรุษจีนเราจะขายอะไรบ้างคะ ฮะ ตรุษจีนเราจะขายอะไร อ่า ก็หนีไม่พ้นปุยฝ้าย ขนมเข่ง ขนมเทียน อ่า ใครทำซาลาเปาก็ได้ แต่แหม่มไม่ได้ทำซาลาเปานะ มันจะทำปุยฝ้ายนะคะ กับขนมเข่ง ขนมเทียนนะ อันเนี้ยเราได้ลงคลิปวิดีโอไปให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมเข่งเราก็มีลงคลิปไปให้สอนอย่างละเอียดเลยนะ แล้วก็ปุยฝ้ายเราก็มีสอนไปนะคะ ใครอยาก เอ่อ จะได้สูตรนะคะ ก็ลองเข้าไปชมคลิปวิดีโอที่ทำเอาไว้ให้เพื่อนๆแล้วนะคะ อ่า วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องเทศกาลตรุษจีนนะคะ เทศกาลตรุษจีนก็เป็นอีกเทศกาลหนึ่งใน อ่า การ เอ่อ ทางสายเบเกอรี่นะ ถ้าใครไม่ทำก็ไม่เป็นไร แต่ปุยฝ้ายก็คืองานของเบเกอรี่ถูกไหมคะ อ่า อย่างน้อยปุยฝ้าย ปุยฝ้ายเป็นอะไรที่ทำง่ายที่สุดนะ แล้วไวที่สุดนะคะ สิ่งที่ทำยากที่สุดคือขนมเทียนนะ ขนมเทียนเนี่ยแบบทำมาแล้ว ยากมาก คือไม่ได้ยากสำหรับเรา แต่ว่าเรื่องเขาเยอะ เรื่องเขาเยอะมาก กว่าจะได้ขนมเทียนออกมา แต่ละตัวเนี่ย แต่ละครั้งเนี่ย มันเหนื่อยนะ มันเหนื่อยมากๆ แล้วก็ขั้นตอนนะคะ เยอะมากๆเลยนะ ก็แต่ทำไมคะ โห เวลาขาย ขายดีมาก กำไรดีมากเลยนะ ใครๆ ใครที่ทำได้นะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าขนมเข่งขนมเทียนจะขายไม่ได้ ขายดีสุดๆ ไม่พอขายด้วย จะบอกให้นะคะ ใครที่ลองทำแล้วก็จะรู้ ใครที่ยังไม่ลองทำอาจจะไม่เชื่อก็ได้ แต่เชื่อไว้เลยว่าถ้าเราทำขนมเทียนขนมเข่งอร่อยนะ ฝีมือไม่ถึงกับแย่มากอะไรอย่างเงี้ย โอ๊ย ขนาดแบบกินไม่ได้ ฝีมือปานกลางอะไรอย่างเงี้ย อร่อยมั่ง ไม่อร่อยมั่ง ก็ขายได้นะ ก็คือเราก็ทำเอ่อตามสุดความสามารถของเรา เราว่าอร่อยของเราก็โอเค ก็ก็ขายได้นะ เป็นอีกหนึ่งอย่างนะหนึ่งเทศกาล ขนมทำเงินนะ สร้างรายได้ ปีใหม่ทำไมคะ งานเบเกอรี่เราเค้กเค้กสร้างรายได้นะ บางคนอาจจะได้เป็นหมื่น บางคนอาจจะได้เป็นแสนก็ได้นะ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่ามีแรงทำแค่ไหนนะคะ แล้วก็มีแรงขายแค่ไหน ขนมเข่ง ขนมเข่ง ขนมเทียนก็เหมือนกัน เรามีแรงแค่ไหนทำไปให้สุดความสามารถ แล้วก็เหนื่อยแค่ไหน พอหยุดแค่นั้นนะคะ ก็ ขายได้แน่นอนนะ โอเคไหมคะ วันนี้เราก็มาพูดคุยกันแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเอ่อเอ่อแหม่มจะหาขนมปุยฝ้ายมาทำให้ดูดีไหมคะอ่าขนมปุยฝ้ายว่าทำกันยังไง แล้วก็สร้างเงินกันยังไงนะคะ โอเค คลิปนี้เอ่อ จบแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวัชราเบเกอรี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ